สนามดีดีเด้แม่สสนามดีเป็นลานคอนกรีตอย่างดีอยู่ใต้อยู่ใต้ป้ายบิ๊กซีนี่บิ๊กซียังไงบิ๊กซีอ่าคีรี แยกคีรีตำบลกะปิห้วยกะปิ อ่าเมืองอำเภอเมืองสมุทร อำเภอเมืองชลบุรี ประตูเปิดเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเก็บบัตรสองร้อยบาทเลิกเที่ยงคืน มามวนซืนฮอเซลตั้งแต่วินาทีแรกไปฮอดวินาทีสุดท้าย ก่อนที่สิลูกตาลกสิกลับอีสานไปรับใช้พี่น้องเจ้าภาพทั้งบุญบั้งไฟเรียบร้อยแล้วประมาณปลายปลายเดือนพฤษภาคมก็จะมา on tour รอบที่หกนะครับก่อนปิดวงก็ on tour รอบที่เจ็ด ก่อนที่จะได้ปิดตำนานลงมือปิดวงไปเด้อลาการลางาน ลาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าลาสู่ลาผู้บ่าวไว้ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่สิฮอดจอดถึงนี่ ปิดตำนานในฤดูกาลที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อย ปีหน้าอลังการฉากแสงสีเสียง เดี๋ยวนี้คิวงานนั่นว่างไปพูนคันสิว่างอีหลีนั่นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับเจ็ดศูนย์หกเก้านี่เหลือแต่บุญบั้งไฟแล้ว นะครับเจ้าภาพที่ โทรมาก็ฝ้าวมาเซ็นสัญญาเด้อ คิวงานสิหลุด เดี๋ยวบางนนก็สิพยายามไลฟ์สดให้ได้เบิ่ง ดูดูเพราะว่าสิปิดปิดวงปิดฤดูกาลแล้วก็สิบ่เห็นบรรยากาศจั่งซี้ก็บ่สิ ก็สิบ่เห็นบ่นนพาเลาะไปตลาดพาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็จะปิดตำนานลงก็สิไปบ้านไผบ้านมันบ่นนก็สิเมือเมือบ้าน นะครับ บ่นนก็สิเมือบ้าน ไป เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่บ้านแล้วก็จั่งคืนมาอีสานบ้านเรา นี่ฉากสิแล้วแล้วเอานะครับ ฟ้าฝนก็สิตกแล้วบ่นนสิได้อำลาพาจากซะก่อน เก็บเมี้ยนสิ่งเมี้ยนของซะก่อนแม่นะครับเดี๋ยวเป็นลานคอนกรีต ฝนมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดารารับเชิญไปจุดธูปเทียนไง ไปปักตะไคร้
ก็ย่านฝนตกก็บ่ทันได้หนึ่งอีก แต่มัน
ฝนฟ้าฝน
รถมีสปอนเซอร์ก็หลังมัน
เรานั่งอยู่หน้าเวทีเลย
มีอยู่กับบ้านเนี้ยลูก
สปอนเซอร์บ่น่ามี บ่มี
พี่ตาเอ็มร้อย
น้ำโคกน้ำโคก สวัสดีแม่ลำไพครับนั่งอยู่นะบานนเมื่อคืนเจ้าอยู่ตรงใดทำไมบานนไล่อยู่หม่องมีเสียงแม่แม่อยู่ทั้งหลังสุดเลยเมื่อคืนนี่เพิ่นสาดน้ำขอย่านโทรศัพท์หัวหน้าห้าง ไอโฟน สิบห้าต้องห้าหมื่นกว่าบาทบ่มีเงินจ่ายเพิ่นดอกข่อยก็เลยไปลี้อยู่พุ่นนะครับบุญบ่ฮอดขอดบุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็เลยบ่ได้เห็นกันเอาบ่เป็นหยังมื้อหน้าฟ้าใหม่จังได้เห็นกันคือเก่านะครับฟ้าฝนมาแล้วบ่นนเก็บสิ่งเก็บของซะก่อนนะครับขอบคุณค่ากาแฟจากแม่สิริมารัตนสุวรรณนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณอีพ่ออีแม่ฝนมาแล้วข่อยไปแล้วบ๊ายบายครับ